สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับพบกันกับผมแล้วเช่นเคยนะฮะทุกคนครับวันนี้ผมมีข่าวใหญ่นะครับข่าวด่วนเนี่ยมาเล่ามาวิเคราะห์ให้ฟังเรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยใครที่ติดตามผมใน Facebook Fanpage เนี่ยคงจะพอได้เห็นนะครับข้อมูลของข่าวนี้กันไปส่วนหนึ่งแล้วนั่นก็คือเรื่องของยางนะครับยาง Michelin กับยาง Pirelli เนี่ยเขาจะสลับกันครับ สลับกันก็คือทุกคนทราบดีใช่ไหมว่า MotoGP ในยุคใหม่รถ 850cc ก็คือ 2027 เนี่ย ยาง Michelin นะครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากับ MotoGP มานับ 10 ปีเนี่ย เขาจะแยกทางกันไปนะครับรถ MotoGP จะไปใช้ยาง Pirelli นะครับในปี 2027 ในขณะที่บอกว่าสลับกันเมื่อกี้ก็คือพอปี 2027 เนี่ยนะครับ รถรายการ World Superbike เนี่ย เขาจะไม่ใช้ยาง Pirelli แล้วเขาจะแยกทางกันเหมือนกัน โดยเขาจะมาใช้ยาง Michelin ก็คือทั้ง MotoGP ทั้ง World Superbike เนี่ยสลับกันครับ โอ้โหนะฮะ มันมีอะไรที่ต้องน่าสนใจมีแน่นอนนะครับนะแฟนๆรถแข่งอย่างพวกเราเนี่ยจะต้องทราบต้องรู้ดังนั้นนะครับจะ นำสิ่งที่มันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกัน เป็นสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยนำมาเล่านำมาฝากกัน คือยางทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับในระดับบิ๊กๆเนี่ยกันอยู่แล้วล่ะ ถ้าใน MotoGP เนี่ยเขาจะใช้ยาง Michelin มาปีหน้าก็จะเป็นปีสุดท้ายนะครับ 2026 เนี่ย ก็จะเป็นครบ 10 ปีพอดีแล้วก็จะแยกทางกันไป ส่วนยาง Pirelli นะครับก็จะอยู่ใน World Superbike เนี่ยก็มาผมไม่มั่นใจว่ากี่ปีแต่นานมากแล้วนะครับนานแล้ว อยู่มาตรงนี้แล้วก็อยู่ในวงการ Formula One ด้วยนะครับทั้ง2ล้อทั้ง4ล้อ Michelin นี่เป็นยางแบรนด์ดังจากฝรั่งเศส บ้านเราเนี่ยก็รู้จักกันดีนะฮะแล้วก็ Pirelli เนี่ยเป็นยางแบรนด์ดังจากอิตาลี อันนี้ก็คือโดยเฉพาะเพื่อนๆสายบิ๊กไบค์ทั้งหลายเนี่ยนะครับก็คงจะ ทราบนะครับหลายคนก็เคยใช้แล้วนะฮะรู้ถึงศักยภาพของยาง2แบรนด์นี้กันเป็นอย่างดี แต่นะครับมันก็จะมีสิ่งที่จะต้องตามต่อแล้วก็ต้องเปรียบเทียบกันอยู่แล้วในเมื่อทั้งคู่เนี่ยต่างก็อยู่ในวงการรถแข่งระดับโลกแต่จะเป็นคนละ รายการคนละ moment เนี่ย เฝ้ารอดูตัวเลขเฝ้ารอดูความแตกต่างดู complain จากนักแข่งว่าจะยังไง เป็นประมาณนั้นนะฮะทุกคน ตอนนี้พูดถึงยาง Michelin ก่อนดีกว่า ยาง Michelin นั้นพวกเขามีการทดสอบในล่าสุดนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมานู้นพอแข่งเสร็จก็จะมีวันจันทร์ทดสอบรถใช่ไหมที่อารากอนเนี่ย เขาก็เอายางตัวใหม่นะครับซึ่งถามว่าเป็นการทดสอบครั้งเดียวครั้งแรกเลยไม่ใช่ครับทดสอบมาหลายหนแล้ว3หนแล้วครับ เป็นยางหน้าแบบใหม่ที่จะเอามาใช้ในปีหน้า ก็คือเป็นปีสุดท้ายนั่นเองนะฮะ ก่อนหน้านี้ Pre-season Test ที่มาเลเซียที่สนามช้างในบ้านเราเนี่ย ทดสอบไปแล้วนะครับ ได้ complain มาจากนักแข่งแล้วระดับหนึ่ง แล้วก็การทดสอบรถที่เฮเรส ในปีนี้ทดสอบไปแล้วนะครับ3หนแล้ว แล้วก็การทดสอบที่อารากอนนะครับในวันจันทร์สัปดาห์ก่อนนู้นนะฮะก็เป็น4ครั้งก็จะเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะมาฟันธงซึ่งผมยังไม่ได้ทราบข้อมูลนะครับว่าตกลงก็จะเอามาใช้หรือเปล่า อันนี้พูดถึงยาง Michelin ก่อนนะเดี๋ยวจะวนมาที่ Pirelli อีกทีนึง ก็เป็น ยางหน้าที่มีขนาด compound ที่ใหญ่ขึ้นหนาขึ้นอ้วนขึ้นกลมขึ้น แต่ด้วยนะครับสูตรผสมแบบใหม่โครงสร้างข้างในแบบใหม่ทำให้มันมีน้ำหนักเนี่ย เบาลงกว่าเดิมเนี่ยถึง1กิโลกรัม โอ้โหนะฮะ1กิโลกรัมลักษณะหยิบแบบนี้ <laughs> ใช่ นะ แต่แปลกแต่จริงครับนักแข่งเอาไปลงเนี่ยก็จะ complain เหมือนกันหมดเลยว่า ยางมันดูหนัก มันดูพลิกรถยากในช่วงแรกๆนะ ก็แน่นอนนะครับ body มันใหญ่ขึ้นมันก็รู้สึกว่ามันจะดูเทอะทะไป แต่นะครับพอวิ่งไปนานๆสัก3รอบ4รอบ5รอบแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าโค้งได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้น ซึ่งนะครับก็ต้องลุ้นกันว่าเขาจะใช้หรือเปล่า เขาคงประกาศเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวผมจะนำมาฝากถ้าได้ข่าวนะ นั่นก็คือเป็นในส่วนความเคลื่อนไหวของทาง Michelin นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อ Michelin จะไปอยู่ใน World Superbike เนี่ย แสดงว่าพวกเขาจะต้องปรับตัวมากไหมเมื่อเทียบกับ Pirelli ปรับตัวมาหา MotoGP เนี่ย อันนี้ผมว่า Michelin เนี่ยจะดูเบามือกว่า เบามือกว่าเพราะอะไรฮะ เบามือกว่าเพราะว่า พูดถึงศักยภาพของรถ2รายการนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นผมมั่นใจว่า 80-90% รู้นะฮะเพื่อนๆที่ติดตามมาใหม่ๆก็อาจจะไม่ค่อยรู้ก็ฟังพร้อมกันเอาเรื่องความเร็วความแรงเนี่ยรถ MotoGP มันจะเหนือกว่าชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ศักยภาพของนักแข่งเรื่องของการเบรกการอะไรต่างๆแม้ว่าจะแข่งขันในสนามเดียวกันก็ตามเนี่ย นะฮะทั้งเร็วทั้งแรงทั้ง รับแรงนะครับรับ อะไรต่างๆมากมายก่ายกองเนี่ยมากมายกว่าหมายถึงยาง Michelin เนี่ยนะ ถ้าเจาะลึกลงไปให้เห็นตัวเลขดีกว่าว่าเร็วกว่าแรงกว่าประมาณไหน เอาเป็นสนามที่ผ่านมานะฮะในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมิซาโน่แล้วกัน มิซาโน่ World Superbike เพิ่งแข่งขันเสร็จเนี่ยแต่ MotoGP ยังไม่ได้ลงแข่งในปีนี้นะฮะ ถ้าเทียบกับเวลานะฮะถ้าเป็นการแข่งขันหรือเราเรียกว่าเป็น race lap นะฮะเอา best race lap มากางใส่กันดูเนี่ย อันนี้เร็วกว่าประมาณวินาทีครึ่ง MotoGP จะเร็วกว่าประมาณวินาทีครึ่งครับ ถ้าเทียบเป็นเวลาในการ qualify เวลาในการ qualify best pole นะฮะ อันนี้ MotoGP จะเร็วกว่าประมาณ 1.2 บวกลบนะครับบวกลบ ประมาณนี้ ถ้าเทียบเป็นความเร็วทางตรง ความเร็วสูงสุดความเร็วไหลปลาย top speed ในสนามเดียวกันก็จะ MotoGP จะมี top speed สูงกว่าประมาณ 20 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถัวเฉลี่ยฮะ กระบวกลบนิดหน่อยแล้วกัน อันนี้ก็คือความแตกต่างนะฮะความแตกต่าง แต่เราไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเอานักแข่งคนเดียวกันมาขับถึงจะต้องรู้ไหมคงไม่มีใครที่จะมาบ้าบอคอแตกขนาดนั้นเขาไม่ลงทุนทดสอบขนาดนั้นหรอก นะครับเราก็เอาแค่ละแข่งระดับ top ของรายการนี้มาเทียบกับระดับ top ของรายการนี้เอาสถิตินั่นแหละของสนามที่เกิดขึ้น มาเทียบใส่กันดูประมาณนั้นครับ ดังนั้นนะครับยาง Michelin เนี่ยก็เหมือนจะเบามือกว่าตรงที่ว่า มันถูกใช้งานใน MotoGP ในรถที่เร็วกว่าแรงกว่าเนี่ย ก็คือ พอไปอยู่ในรถที่ความแรงเนี่ยมัน drop ลง นั่นหมายความว่างานมันก็คงจะถ้าเอาตาม basic นะครับ เอาตามแนวโน้มที่ความน่าจะเป็นก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ Michelin ก็จะเบามือกว่า ที่ความเร็วทางตรงอย่างนี้เคยทำได้340อย่างนี้ เบรกให้เหลือประมาณ 90-80 อย่างเงี้ย นะครับในขณะที่ Pirelli เนี่ย อาจจะเคยบิดตรงนี้ได้ประมาณแค่310 305 อย่างเงี้ย แล้วก็จะต้องเบรกเหลือประมาณ 80เนี่ยเห็นไหมครับว่า เรื่องของ ความเค้นของยางนะครับเรื่องของยางจะต้องรับหน้าที่นะครับอยู่กับความเร็วความแรงเนี่ยตลอดทั้งเกมต่างๆเนี่ย แน่นอนนะครับว่า Michelin ก็จะมีประสบการณ์ที่หนักหน่วงกว่า มันก็จะสามารถที่จะปรับตัวได้ง่ายขึ้น แต่นะครับมองใน moment เดียวกันแต่กลับไปทางฝั่ง Pirelli นั้นโอเคแหละนะครับ รถมันแรงมันเร็วต่างกันเนี่ย ดังนั้นการที่มา MotoGP เนี่ยก็จะต้องมาเริ่มต้นนะครับในการที่จะนับหนึ่งใหม่หมายถึงว่าจากงานที่ยากขึ้นไง เพราะว่ารถมันศักยภาพมันสูงกว่าไงนี่ก็จะเป็นความยาก อันนี้เราวัดจากข้อมูลด้านเดียวกันเลยนะครับเอามาใส่กันเนี่ยอันนี้จะเบามือกว่า แต่ผมก็ไม่อาจจะไปฟันธงได้นะครับว่า เวลาที่ออกมาเนี่ย Michelin จะทำได้ดีเทียบเท่า World Superbike หรือเปล่าไม่ใช่เทียบเท่ากับ Pirelli หรือเปล่าในเวทีของ World Superbike นะ เพราะว่ามันก็ยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งว่ารถ 850 cc ที่ MotoGP จะแข่งขันกันเนี่ย มันจะเป็นยังไง อันนี้มันก็จะเป็นส่วนที่มันแตกต่างกันออกไป คือ Michelin เนี่ยเขาอาจจะมีผมอาจจะบอกว่ามีประสบการณ์กับรถ MotoGP นะครับรถ 1,000 cc เนี่ยที่เร็วแรงกว่า World Superbike ในที่ผมเปรียบเทียบให้เห็นแล้วใช่ไหม แต่ World Superbike เนี่ยนะครับ ในตอนนั้นมันไม่ใช่ 1,000 cc เหมือนตอนนี้นะ มันจะเป็น 850 cc รถมันจะเบาลง รถมันจะแคบลงมันจะลู่ลมนะครับมันจะดูหมอบลง น้ำหนักอะไรต่างๆมันจะเอาง่ายๆว่า body รถน้ำหนักรถเนี่ยมันจะกระชับลงทุกส่วนเลยครับ รวมทั้ง กฎกติกาต่างๆ รวมทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้นะครับ จะไม่ใช่ว่าเป็นแบบ เพียวๆ 40%นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบ เขาจะทำเป็น สังเคราะห์ 100% เลยนะฮะ ดังนั้นเห็นปะ มันก็จะ เทียบว่าจะเอา MotoGP ในตอนนี้เนี่ยไปเทียบกับ 850 cc บางทีสมการที่ผมตั้งเนี่ยผมก็จะทำเป็น2ร่างใน1คน ก็คือ ยกตัวอย่างว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้แล้วผมก็จะมีอีกตัวหนึ่งอีก character หนึ่งบอกมาเพื่อที่จะมาแย้งให้เพื่อนๆได้เห็นภาพ เพราะว่าผมอยู่คนเดียวจัดรายการคนเดียวกินเองชงเองไง นะครับถ้าผมมี2คนมันว่าโอเค ผมอาจจะมาแบบนี้อีกคนหนึ่งจะเป็นคนตั้งคำถามใช่ไหม ถ้าถามว่าเอาที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยมาวัดมันก็ไม่ได้ 100% เพราะว่าอะไรเพราะว่านั่นแหละนะก็คือตอนนี้ MotoGP เป็น 1,000 cc แต่ตอน MotoGP ยุค Pirelli นะครับในปี 2027เนี่ยจะเป็น 850 cc ดังนั้นก็ต้องเอาสมการตรงนี้ไปเผื่อไว้ด้วยนะครับ ว่า ผมอาจจะบอกว่า Pirelli เนี่ยอาจจะรับงานหนักกว่า Michelin ใช่ครับ ถ้ามองมุมนี้ก็คือ Michelin เนี่ยมันหนักมา 10 ปีแล้ว แล้วมันจะขึ้นไปหา World Superbike เนี่ยแต่ World Superbike เนี่ยเป็นรถ production มาร่วมๆ10 ปีเหมือนกันแล้วก็จะลงมาเนี่ยแต่ไอ้ 850 cc เรายังไม่รู้ไง ยังไม่ทราบว่าที่เบาลงเนี่ย ที่เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่กติกาเนี่ย ตกลงว่ารถเนี่ยมันจะเร็วขึ้น แรงขึ้นหรือว่ายังไงหรือบางคนบอกว่ากลัวว่า top speed จะหายไปเยอะ กลัวเวลาต่อรอบจะหายไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็เลยน่าสนใจ น่าสนใจมากๆเลยครับว่าจะต้องนั่นจะต้องสลับกัน ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับหลายเดือนแล้วล่ะผมจำได้ว่า World Superbike เนี่ยเขามีข่าวว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตามรอย MotoGP ไป ผมก็พยายามคิดในตอนนั้นเอ๊ะนะครับ หรือว่ายังไงนะ หรือว่ารถ Superbike 1000 cc จะไม่มีแล้ว หรือว่าเขาจะเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของ Yamaha ใช่ไหมครับ Yamaha ก็จะมาเน้นตัว R9 Yamaha ไม่ทำ YZF R1 แล้วอะไรอย่างเงี้ยอยู่สายการผลิตไปแล้วอย่างเงี้ย ผมก็คิดไปโน่นของผมอะ เอ๊ะนะครับ หรือว่า World Superbike เขาจะ อาจจะเป็น 900 cc 800 cc หรือยังไงไม่รู้อะก็คิดไปนะ เพราะว่าก็ไปอิงคำพูดเขาเขาบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ พอมาถึงตอนนี้วันนี้เมื่อสักชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย โอเค ข่าวนี้อาจจะเป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่เขาเคยอ้างถึง แต่ผมก็ยังคิดนะฮะว่ามันไม่น่าจะแค่นี้หรอก ที่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะเปลี่ยนแค่ยางเหรอ มันน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่อีกอยู่ครับ ดังนั้นรอนะครับรอ อย่าลืมนะครับว่า MotoGP กับ World Superbike เนี่ยเขาเจ้าเดียวกันนะดอน่าเป็นเจ้าของเดียวกันครับ แล้วอีกสักพักหนึ่งเนี่ยไม่นานเกินรอเนี่ย จะเปลี่ยนเจ้าของคนใหม่แล้วฮะก็จะเป็น Liberty Media กลุ่มทุนจากอเมริกาซึ่งเป็นเจ้าของ Formula One อยู่ในตอนนี้ แต่ดอน่าก็ยังคงมีหุ้นอยู่ 14% นะฮะ แต่ไม่รู้เขาจะแบ่งการบริหารกันยังไง ก็เดี๋ยวเรารอให้มันสำเร็จ 100% ก่อนเรื่องของ การ เปลี่ยนนะครับเซ็นเอกสารต่างๆให้มันจบก่อนไปก่อน ทีนี้นะครับ พูดถึงความยากง่ายจบไปแล้ว ความเปลี่ยนแปลงจบไปแล้ว ประสบการณ์อะไรต่างๆ ต่างคนก็ต่างมีกันมาเนี่ยจบไปแล้ว แต่มันจะส่งผลกับเรื่องของนักแข่งของอะไรยังไง อันนี้ยังไม่จบแน่ๆนะครับ แล้วก็น่าสนใจกว่าประเด็นที่ผมเล่ามาสิอีกละ ทุกคนครับในปี 2027 นั้นเนี่ย จะมีนักแข่ง MotoGP เนี่ยอาจจะมีบางคนนะครับที่ไม่มีพื้นที่ให้อยู่ต่อ หรืออาจจะไม่ถึงหรอกอาจจะเป็นปีหน้าสิด้วยซ้ำอาจจะเป็นปีหน้าที่แน่ๆตอนนี้จะต้องมีคนตกงานหนึ่งคนแล้วใน MotoGP เนี่ย ไม่มีเกลโอลิเวร่าก็แจ็คมิลเลอร์สองคนนี่แหละ ดังนั้นจะต้องมีคนที่อยู่ใน MotoGP เนี่ย อาจจะไป World Superbike แล้ว World Superbike เขาจะใช้ยาง Michelin ไม่แน่นะครับว่า นักแข่ง MotoGP ปีหน้าเนี่ยตกงาน 1 คน ปี 2027 ก็ไม่รู้จะมีใครตกงานเพิ่มหรือเปล่า ดังนั้นพวกเขาอาจจะ หลั่งไหลกันไปที่นั่นแหละ แต่เป็นใครทุกคนก็เดากันเองนะ ผมจะไม่พูดเรื่องนี้ว่าเป็นใครบ้าง มันน่าสนฮะไปแรกนะครับ แล้วไอ้นักแข่ง MotoGP ทุกวันเนี่ยที่ อายุ 30 นี่ก็ 5-6 คนแล้วล่ะ นะครับ ไปสืบเอาแล้วกัน เรื่องนี้ผมจะไม่บอกแล้วกัน อย่าหาผมกวนนะเรื่องจริงนะครับ ก็มี 5-6 คนตอนนี้ที่อายุ 30 ถ้าปี 2027 พวกเขาก็จะอายุ 34 35 36 ก็ว่ากันไปละ หรืออาจจะเลยนั้นไป มันน่าสนไหมน่าสนสินะครับน่าสน แล้ว World Superbike เขาก็ยังคงเป็นรถ production อยู่นะครับ มันไม่ใช่รถ prototype เหมือนกับ MotoGP นะ ยิ่งนะครับ ตลาดจะคึกคักแหละ อย่างนักแข่ง MotoGP ไม่รู้ว่าใครจะตกงานบ้างในช่วงนั้นเนี่ย โอ้นะครับ คงจะต้องแบบวิ่งเต้นกันไปนะครับ เพื่อที่จะเซ็นสัญญาเข้าไป เพราะว่านักแข่งเนี่ยนะครับเขาก็มันเป็นอาชีพหนึ่งอาชีพนักแข่งมันไม่ได้อยู่นานเหมือนอาชีพทั่วๆไปนะครับ มันไม่เหมือนวิศวกรไม่เหมือนหมอเหมือนครูเหมือนแพทย์นะ อายุ 30 กว่าแล้วเนี่ยก็เริ่มที่จะไม่ไหวทีมก็ไม่เอาแล้ว ถ้าโชคดีพอก็อาจจะได้เป็นนักขับทดสอบได้เป็นโค้ชเป็นหัวหน้าทีมเป็นอะไรก็ว่ากันไป หรือว่าต่อยอดธุรกิจตรงนั้นกันไป บางคนก็ต้องตกงานหายไปเลยอย่างเงี้ย ก็รายได้ก็ขาดไป ดังนั้นเขาคงอยากจะแข่งให้ได้มากที่สุดนานที่สุดนะครับ ในฐานะของนักแข่งจะเป็นประมาณนั้น นี่นะครับนักแข่ง MotoGP ทุกวันนี้จะไปแย่งเก้าอี้นักแข่ง World Superbike ทุกวันนี้เหมือนกัน นะครับ รอดูก็น่าสนใจ น่าสนใจมากๆเลยล่ะ มีผลแน่ๆมีผลแน่ๆเลยไม่ต้องสืบครับประเด็นนี้ เพราะว่านับหนึ่งใหม่ไง แล้วมันก็เป็น เราก็ได้เห็นมานะครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนว่านักแข่ง MotoGP พอไม่มีเก้าอี้ต่อเนี่ยก็ต้องไปรายการ World Superbike นะ อย่าง 2019 นะครับอัลวาโร บาติสตานะครับไม่มีทีมไม่อยู่แล้วล่ะ ก็retire จาก MotoGP ไป ก็ไปอยู่กับดูคาตินะฮะ ปีแรกก็เกือบจะเป็นแชมป์โลกกับดูคาติเลย เปิดตัวปานิกาเล่ V4R เวอร์ชันปีนั้นน่ะร้อนแรงตราตรึงใจมากฮะ แล้วก็ ในต่อมาก็มีนักแข่งนะครับที่แบบว่าไม่มีพื้นที่อย่างเงี้ย ก็ต้องย้ายไปนะครับตามจอห์นนี่ไปอย่างดานิโลเปทูชีอย่างเงี้ยนักแข่งหมายเลข9ของทุกวันนี้นะครับของ ดูคาติทีมอิสระนะครับทีมบาร์นี่ แล้วก็ใครอีกบ้างล่ะเรมี่การ์เนอร์นะครับนักแข่งของยามาฮ่าแต่ไม่ใช่ยามาฮ่าทีมโรงงานนะ อดีตแชมป์โลก Moto2 อดีตนักแข่ง MotoGP ของทีม Tech 3 KTM อีเก้เรโคน่าก็เหมือนกันครับนี่คืออดีต Tech 3 KTM เหมือนกัน หมายเลข27 ของ Honda ในตอนนี้นะฮะของ SRC อ่ะ ชาเวียร์เวเฮอันนี้เป็น Moto2 นะครับแม้กระทั่งติโต้ราบัตนักแข่งอดีตนักแข่ง MotoGP นะครับก็ยังเคยแข่งขันในรายการนี้ ใน World Superbike เนี่ย นะครับเห็นไหม ดังนั้นก็รอดูแล้วทีนี้ในทางกลับกันฮะ บางทีเราก็อาจจะต้องลุ้นนะครับว่าเอ๊ะนะครับจะมีนักแข่ง World Superbike เนี่ยจะมีโอกาสตามรอยท็อปรักบ้างหรือเปล่าในปี 2027 เนี่ย ท็อปรักเนี่ยมาก่อนแล้วนำร่องมาก่อนแล้ว ซึ่งในตอนนี้คงจะมีคนเดียวนะครับที่โดดเด่นจริงๆแล้วก็ เหมือนทุกอย่างมันดูพร้อมกว่าทุกคนไง ทุกคน มันไม่มีใครที่จะเหมาะหมายถึงว่าถ้าจะเอาแบบว่ามาตามรอยท็อปรักก็คือนิโคลบูริก้า ก็บูริก้าก็เชี่ยวชาญนะครับระดับหนึ่งกับ Pirelli เหมือนกันแหละนะฮะนี่คือปีที่2ของเขาปีที่3 2026 เห็นไหม27 28 ก็ลุ้นเพราะว่าบูริก้าเองก็ อยู่ในฐานะของนักข่าวทดสอบของดูคาตินะ แม้ว่าเขาจะอยู่ใน World Superbike ในปีหน้านะครับจะอยู่ในทีมเดิมนะครับอารูบ้าทีดูคาติเนี่ย แต่หน้าที่หนึ่งของเขาคือเป็นทีมงานทดสอบรถนะครับก็เป็นมาเป็นผู้ช่วยของมิเคเลเพียโรแหละ เพราะส่วนหนึ่งก็องค์ความรู้เรื่องของยางนะฮะของ ยาง Pirelli นะครับที่จะมาใช้ใน MotoGP ในยุค 2027 อันนี้ดูคาติมองว่าบูเรก้าน่าจะเป็นประโยชน์กับทีม แล้วก็รวมทั้ง รถมันจะย่อลงมาเป็น 850 cc นะฮะใช่ไหมมันก็อาจจะแบบว่าโอเคนะครับระดมมันสมองระดมประสบการณ์ระดม how to ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เอามานะครับ อีกอย่างหนึ่งมิเคเลเพียโรก็อายุมากแล้วนะฮะ เป็นนักแข่งทดสอบที่อยู่กับดูคาติมายาวนานมากอายุตอนนี้น่าจะ40 ปีนี้ฮะ40 ปีนี้พอดี เนี่ยก็มาช่วยเหลือกันไป น่าผมมองเห็นแค่ตรงนี้แหละ หรือปีหน้าจะมีดาวรุ่งจากที่ไหนมาก็แหม มีใครล่ะก็ไม่รู้อะนะครับเห็นแต่บูเรก้าเพราะว่า ปีหน้าท็อปรักไม่อยู่แล้วนะครับบูเรก้าก็คงจะ แบบว่าไม่รู้จะแข่งกับใครแล้วมั้ง <laughs> เอาก็รอดูกันต่อไปนะครับนี่คือเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเพราะว่ายางเป็นเพียงชิ้นส่วนเดียวนะครับเพื่อนๆฮะที่ มันสัมผัสกับพื้น นะยางเป็นเพียงชิ้นส่วนเดียว ใครจะเล่นมุกนะครับบางทีก็ข้อศอกก็ไม่เกี่ยวแล้วฮะข้อศอกนักแข่งหัวเข่านักแข่งไม่เกี่ยวหรือเท้านักแข่งไม่เกี่ยวหรือ <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับเอาเรื่องของยางสินะฮะ ยางไงเป็นชิ้นส่วนเดียวที่ได้สัมผัสพื้นแล้วก็สัมผัสตลอดเลย Pirelli เองก็ตอนนี้เข้าใจว่าในช่วงอารากอนที่ผ่านมาเนี่ยนั่นก็คือ เป็นยางตัวต้นแบบเนี่ยได้ เก็บข้อมูลกันไปแล้วครับก่อนหน้านี้มีข่าวบอกมาแบบนั้น ก็คือเก็บข้อมูลกันไปเพื่อที่จะเอามา Pirelli ก็จะมีเวลาอยู่แค่ปีกว่าเท่านั้นเองนะฮะในการที่จะทำยางออกมา ก็พัฒนาพร้อมกันกับเครื่องยนต์ 850 cc ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ว่าสำเร็จนะครับยังคงอยู่ในแลบยังคงอีกยาวนานอยู่นะฮะผมว่าอย่างเร็วสุดเราจะได้เห็น 850 cc เนี่ยน่าจะกลางปีหน้านะผมว่าฮะ กลางปีหน้าอาจจะได้เห็นกันไป ดังนั้น Pirelli ในตอนนี้ก็เก็บข้อมูลกันไปแล้วนะครับอย่างตัวต้นแบบ ก็ถือว่าเป็นความท้าทายนะฮะความท้าทายเลยล่ะเพราะว่า Pirelli แม้จะมีประสบการณ์กับ World Superbike มาอย่างยาวนานกับ Formula 1 แต่รถแข่ง MotoGP เนี่ยแม้ CC มันจะลดน้อยลงนะครับ 850 cc แม้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามที่ผมเล่ามาเนี่ย แต่มันคือรถสูตรนะฮะมันไม่ใช่รถ prototype มันไม่ใช่รถ ที่มีขายรถ product มันไม่ใช่รถแบบว่าโรงงานจากเนี่ยฮะ ดังนั้นก็คือเมื่อมาเจอรถสูตรของ MotoGP เนี่ย ผมว่าระดับความเร็วความแรงเนี่ย ยังไงมันก็ มันไม่ขี้เหร่หรอกนะจริงๆผมรู้สึกแบบนั้นฮะ ก็จะเป็นการเตรียมตัวนะครับว่าใครจะทำได้ดี เราจะมารอลุ้นกันแหละนะฮะว่ายางWorld Superbike ในยุคนั้น 2027 เนี่ย เวลาในตอนนี้สถิติสนามในตอนนี้ซึ่งคงไม่จบแค่นี้หรอกครับยังเหลือปีหน้าไง 2027 นะครับ Pirelli ก็ยังคงอยู่ใน World Superbike อยู่เนี่ย อาจจะมี เรื่องของสถิติสนามเนี่ยโผล่เข้ามาอีกหรือเปล่า มันก็ไม่น้อยหน้า MotoGP นะจะบอกให้ฮะทุกคนไม่น้อยหน้าครับสถิติเนี่ยถูกทุบทำลายตลอดเลย อย่าง World Superbike ที่มิซาโน่นะฮะในวันก่อนเนี่ยทุกคนก็ได้เห็นนะสถิติสนามนะครับอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังคงถูกทำลายลงเลยอะ MotoGP เหมือนกันแทบทุกสุดสัปดาห์นะครับทุกการแข่งขันเนี่ย สถิติก็จะโดนหั่นลงไป บางสนามเนี่ยหั่นลงไปเยอะจนน่าตกใจเลยฮะ นั่นแหละครับมารอดูกันว่าจะยังไง ตื่นเต้นตื่นเต้นดีนะครับทุกคนว่า Pirelli กับ Michelin เนี่ย ถ้าเทียบกันกับปีแรกของพวกเขาเนี่ย ใครจะทำได้ดีกว่ากันคำว่าทำได้ดีหมายความว่า เวลาเนี่ยนะครับจะสามารถไปเทียบกับของเก่าของเดิมได้เนี่ย ใครจะทำได้เยี่ยมหรือว่าได้แย่กว่ากัน ลองคุยกันขำๆได้ไม่มีผิดไม่มีถูกครับว่ากันมาได้นะครับทุกคนไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะสามารถเพิ่มเติมความเห็นได้เต็มที่ขออย่างเดียวนะครับแค่ไม่หยาบคายไม่รุนแรงไม่บูลลี่อะไรกันนะครับแล้วก็ไม่ เป็นชนวนเหตุนะครับที่จะเอาคนนั้นคนนี้ดึงมาทะเลาะกันให้ FC มาตีกันเนี่ยอันนี้ผมไม่สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นในที่นี่ YouTube หรือใน Facebook Fanpage หรือใน TikTok ในที่ไหนก็ตามหมายถึงพื้นที่ที่ผมรับผิดชอบนะแต่ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยผมไม่ก้าวก่ายเพราะผมไม่ได้ไป อยู่ในกลุ่มไหนช่องไหนเพจไหนไม่ได้ดูแลที่อื่นเลยนะครับดูแลแค่เพจของตัวเองตรงนี้นะครับดังนั้นใครจะไปเรียนไปหยาบคายอะไรที่อื่นก็ไปนะครับแต่มาที่นี่ก็ขอให้อยู่แบบเพื่อนพ้องน้องพี่อยู่แบบสุภาพเรียบร้อยต้องการแค่นั้นนะครับทุกคนเอาวันนี้ลาไปก่อนนะครับย้ำสุดสัปดาห์นี้โปรแกรมการแข่งขันเกือบลืมเลยผมบอกทุกคลิปนะฮะทั้งต้นคลิปท้ายคลิปแต่คลิปนี้ผมอาจจะลืมบอกนะครับต้นคลิป โปรแกรมการแข่งขันผมโพสต์แล้วนะอยู่ในหน้าชุมชนนะครับอยู่ทุกที่นี่ถ้าเป็นใน Facebook Fanpage จะโพสต์ปักหมุดกันเอาไว้ มีแต่ MotoGP นะสุดสัปดาห์นี้ไม่มีรายการไหนมาชนนะครับรายการใหญ่ๆ World Superbike ก็นู่นนะครับกลางเดือนหน้า ฟอร์มูล่าวันก็ออสเตรียเรดบูลลิงก็นะครับสัปดาห์ต่อไปนะครับอีกยาวนานกันอยู่ช่วงปลายเดือนกันไปนะครับค่อยลุ้นกันไปโปรแกรมเวลาการแข่งขันอ่านให้ครบให้จบทุกตัวอักษรได้จะดีมากเพราะมันเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากข้อมูลสำคัญที่จะต้องรู้ แล้วก็เวลาไม่ต้องไปดัดแปลงไปอะไรนี่คือเวลาในประเทศไทยแล้ว ตอนนี้การแข่งขันยาวๆรันที่ยุโรปไม่ต้องห่วงครับเวลามันจะไล่เลี่ยกัน เวลามันก็เวลาเดิมนะฮะมูเจโรในอิตาลีก็เวลาเดิมกับอารากอนที่ในสเปนแหละเพราะมันไม่ได้ห่างกันมากมายนักนะครับอยู่ในละแวกเดียวกันสบายหายห่วงครับเลิกงานมาดูแบบสบายใจเอาวันนี้ลาไปก่อนนะครับเข้าใจกับผมได้ใหม่ในพรุ่งนี้สวัสดีครับ